สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุขคนสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ที่โกดังนะครับผมบริเวณจัดงาน นะครับ มาตรวจงานพี่น้องนะครับตอนนี้ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแต่ทำความสะอาดเก็บยาแนวพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่ม จัดเตรียมของ เต็นท์กันบ้านพี่น้องเต็นท์นะครับเต็นท์เข้ามาลงแล้วนะครับผม เราจะจัดงานวันที่30บริเวณด้านนี้นะครับผม นะครับ มาตรวจงานปูกระเบื้องให้บอสนะครับผมตอนนี้ก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยขึ้นเยอะเลยนะครับผมแค่กระบอกปูพี่น้องนะครับผม นะครับเหลือแต่ทำความสะอาดออกมือนะครับ เหลือแต่ทำความสะอาดปูรอบเลยนะครับผมปูรอบเลยไฟก็ติดตั้งแล้วพี่น้อง เมื่อคืนบ่าวนาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเสร็จแล้ว ตอนนี้ทีมสร้างไปท่าสีนะครับผมอยู่ที่เดิมนะครับผม เดี๋ยวพาไปอัปเดตสวนน้ำ ร้านอาหารนะครับผม มีสร้างคนมาติดตั้งระบบแล้วนะครับผมไปดูกันว่าตอนนี้ติดตั้งถึงไหนนะครับผม ไฟก็เรียบร้อยพี่น้องไฟนะครับ สวยงามไหมพี่น้องเด้อเรามีนัดกันที่30นะครับผม วันที่30เจอกันโกดังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันหินเหล็กไฟพี่น้อง ศิลปินไฟเต็มวงนะครับผม นะครับ พี่น้องปะตอนนี้เราไปพอกันที่ ร้านอาหาร สวนน้ำนะครับผมหมู่บ้านกันเลยเทน้ำพี่น้องว่านนะพี่น้องเนาะ ไปดูกันนะครับผมว่าตอนนี้เพิ่นเททอยเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็ดูดซ่วมแล้วพี่น้องดูดซ่วมเสร็จแล้วนะครับผม ส้วมพร้อม ห้องน้ำพร้อมนะครับผมทั้งสองข้างนะครับ ตอนนี้บ่าวนานากำลังจ่ายตังค์อยู่นะครับ ผมได้จัดงานห้อง เต้นกันมาแล้วนะครับพี่ ดูดซ่วมให้ไหมพี่น้องขอบคุณแล้วครับพี่ สี่ถัง สี่โบะ หลังจับเจทหารที่นะครับตอนนี้ ครับพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางเข้าคาเฟ่นะครับพี่น้อง ตอนนี้น้าชัยก็ได้ถม ที่ทำที่จอดรถนะครับผมตอนนี้ นะครับนี่รักหน่อยพี่น้องถ้าจะตรงไปนี่โอ้กว้างพี่น้องกว้าง นี่กำลังถมทำถนนก่อนนะครับผม เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วนะครับทำที่จอดรถ มันจังแบบว่ารถเขาว่าจังกว้างพี่น้องต่อไปรถก็เสียเอาขอบเอาผิดเบิดเลยครับผมมัน นะครับสุดยอดมากบอสจัดเต็มอีกแล้วนะครับผม บอสจัดหนักจัดเต็มอีกแล้ว กว้างมากทีนี้ โอ้จอดได้หลายขั้นขนาดนี้พี่น้อง น่าจะถมย่าไปหอบไปแล้วพี่น้องย่าไปเลยนะครับ ร่มวีวี ถมที่ น้าชัยนะครับผม ทำที่จอดรถเวลาลูกค้ามาเวลามีการมีงานนะครับผมจังมือลงจอดรถนะครับพี่น้อง ครับ ไม่ต้องปะเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับผม ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากโกดังนะครับไปตรวจความเรียบร้อยกระเบื้องนะครับ พาไปตรวจความเรียบร้อย ด้านบนกัน กว้างอยู่ดอกพี่น้องกว้างอยู่ พื้นที่ห้วยผมไปนี่น่าจะเกือบ2 ไร่นะครับผมนี่ สิละ น่าจะหลายร้อยรถอยู่นะครับ <laughs> หลายร้อยรถอยู่นะครับผม1,000บนรถพี่น้อง1,000 1,000รถไม่หลุดแน่นอน เพราะว่า มันสูง แต่คล้ายๆที่คล้ายๆเหมือนโกดังเลยนะครับผมนะครับแล้วก็บ่สูงซ้ำโกดัง นะครับ ทางเข้า เอกัสทำอะไร คาเฟ่ครับผม ตอนนี้ทีมสร้างเพิ่นก็ได้ ติดฝ้าพี่น้องติดฝ้านะครับผมติดฝ้า แล้วก็ว่าก็เทสน้ำพี่น้องว่านเทสน้ำ เทสหลังคานะครับผม เทสหลังคาเทสความแข็งแรงนะครับว่ามันรั่วไหม นะครับผม สรุปแล้วก็ไม่รั่วนะครับมีรั่วนิดนึง มันกะไม่แม่นว่ารั่วเพราะมันเป็นตรงขอบชนผนังครับผมมีน้ำลงมาจังหน่อยนะครับผมเพิ่นก็จะเอาซิลิโคนอุดนะครับพี่น้องก็ถือว่า 95% อยู่นะครับผมหลังคานะครับ แล้วก็จะเจาะรูเพิ่มอีก1รูให้มันใหญ่เรื่องถึงเจาะแล้วพี่น้องเจาะเพิ่มแล้วนี่ เจาะเพิ่มแล้วเมื่อวานมันไหลช้านะครับเมื่อวานถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังใส่ ซีไลน์นะครับ มูหัวพี่น้องมูหัวไม่เคยมีแต่มุมนี่วันมีมุมนี่มุมหนึ่ง นะครับที่น้ำมันย้อนเข้าไปเหมือนเราฉีดเข้ามาตรงๆนะครับผมจะเพิ่มกันได้แก้นะครับจะแก้นะครับตรงนี้ โอ้เตรียมใส่หรอปะ ทางด้านนี้ก็จะได้ติดอิฐอิฐเด่นพอเนาะ อิฐเอิญอิฐโช มันอิฐภูเขาเนาะคล้ายๆอิฐภูเขาเลย เป็นอิฐโชนะครับผมตัวนี้อิฐด้านข้างโอ้ แบบลาย เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ร้านอาหาร มันจะเป็นสองพักพี่น้องพักนี้กับพักนี้นะครับทดสอบสองพักเลยครับประมาณ ผลโดยรวมก็ถือว่า โอเคอยู่มาหัวบันได จะอยู่ได้วันเนาะอยู่ปะเราทดสอบน้ำ
ว่าผมก็มาก
ไม่ได้เข้าบ้านปะ วันหดดำวัน <laughs> หดหลังคาวัน ทดสอบราคาเขาจะติดฝา
ฝนเทียมเลยบ่
ฝนเทียมฝนแท้ แต่กับไข่มันโมหัวมันหัวตะมุมเขามุม แม่มันเส้นเหลียแนวนะถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าบรัวหรอกพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เรามันเป็นขอบผนังชนผนังพี่น้องเขาจะติดขอบไม่เนี่ยไปถือว่าโอเคครับผม นะครับ ทางด้านใดก็ขึ้นฝ้าหมดแล้วนะครับด้านใน ขึ้นฝ้าหมดแล้วนะครับผม ขึ้นฝ้าหมดแล้ว ตอนนี้ก็ รอสร้างขึ้นฝ้าพี่น้องนะครับ เมื่อวานก็ ช่างก็มาติดตั้งระบบ เครื่องไว้แต่ว่าวันนี้แล้วพี่น้องเดือ มาทดสอบดูซิว่ารูนี้คือรูไหนนะครับผม รูสะดือน้ำรูแบ็กวอตแล้วก็ รูของเห็ดหรือว่ารูของบ้านน้ำหรือว่ารูนั่นที่นะครับผมเพิ่งก็ได้มา mark รูบางอย่างไว้ครับพี่น้องนะครับผม ตอนนี้ก็ การติดตั้งไปบางส่วนพี่น้องติดตั้งเอิ้นหม้อไฟนะครับผม จากหม้อไฟแล้วก็ถือว่าได้กลับอีกพี่น้องอีกเมื่อกี้มือนะครับผม ได้กลับมาเดินต่อ ครับ เนี่ยระบบ ห้องเครื่อง นะครับ เดี๋ยวว่านผ้ากันไรทอครับว่าน <laughs> ผ้ากันไรทอวัดสะดือ นะครับผม ใจเฮ็ดใจบันน้ำนะครับผม ท่อใจสามรูมีเบิดท่อน้ำทิ้งนี่คือท่อน้ำทิ้งแบ็กบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นถังแบบเดียวกันนะครับผม ถังแบบเดียวกันที่อยู่บนบ้านบอสนะครับผมเนี่ยเข้าถือใส่จริงเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยนะพี่น้องนะครับผม เวลาเราแบกบอร์ดนะครับแบบเดียวกันเลย ข้างบน นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้ง ตู้ นะครับผม ตู้คล้ายๆกันนะพี่น้องตู้คล้ายๆกันเลยอยู่ครับด้านบนนะครับผมเนี่ย ก็จะมีที่จัดเวลาเหมือนกัน นะครับ แต่ไฟยังไม่เดินเข้ามาเดี๋ยวเพิ่นยึดตู้ไว้เฉยยึดตู้ไว้เฉยๆครับผม นะครับประมาณนี้เดี๋ยวแล้วเนี่ยก็สิเดไปหุ่นพี่น้องโกดัง เตรียมงานช่วยกันนะครับวันนี้ เตรียมงานจัดสถานที่ปูพรมช่วยกันนะครับ นำทีมโดยแม่คิงนะครับผมตอนนี้แม่คิงกับเขามาเดี๋ยวพี่น้อง นะครับ ไปหน่อยปะไปดูช่างทาสี นะช่างทาสีไปถึงไหนแล้ว สตูดิโอ เป็นชั้นลอย จะเป็นชั้นลอยนะครับ มีทีมลอยเอาไว้ทีมกล้องทีมไลท์ทีมไฟทีม mix เสียง ดำดนนะครับผมแน่นหนาถาวร นะครับผม ไฟก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทีมซับเสียงเข้ามานะครับผมว่ากำลังคุยเจรจากันนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม ตัดภาพมาทางด้านนี้นะครับผมอันนี้เป็นร่องพื้นสั่งมาอยู่ว่านะครับพี่น้องมันเบิดสั่งเพิ่มนะครับ สั่งตามท่าสีป่ะ ร่องพื้นมั้
ลองดู
นะครับพี่น้องว่านเบิด ไงเลยพี่น้องไงอยู่เลย ใจมากแล้วห้อง เป็นห้องรองรับแขกเวลาจัดการจัดงานเวลาแบบว่ารับเชิญมากสินะครับพี่น้อง อันนี้สีจริงครบแล้วสีจริงพอแล้วนะครับสีจริง โอ้ งามแล้วเหรอพี่น้อง นะครับผมสะอาดสะอาดมาก ลายกระเบื้องก็ลายสวยอยู่นะครับลายกระเบื้อง กระเบื้องก็ลายสวยเข้ากันอยู่นะ ครับ ก็เหลือติดไฟ ก็เหลือติดไฟ รอบสองรอบสามเหมือนมาฝ่า รอบพื้นมันนะ
นั่นแหละเป็นท่า
พอยังห้ามันบ่
แม่น
อันนี้สีเห็นรอบพื้นหมดเลย
ต้องสุด
ต้องขึ้นมา รองพื้นหนึ่งรอบสีจริงสองรอบนะครับ แต่ว่าฝ้าสิเปลืองแน่ฝ้า บอกกินต้องร่องพื้นหลายรอบฝ้า ไปดูห้องนั้นด้วยนะครับผม ผู้เล่นของนี้ก็กว้างอยู่ กว้างมากกว้างมาก เสาะร่องเสาะร่องร่องพื้นบ่พยายามเจ้า ร่องพื้นบ่ ร่องพื้นเลยเก็บยาแนวใหม่เด้อคุณ
มันบ่ทันได้นั่น
บ่ห้องนะเพื่อน ห้องที่ถ่ายใช้ยาห้องที่ถ่าย
ตามข้อมูลนี่ล่ะ
ทางก็ไปบ่ผ่านเลยไปหูจะปวงแปงเลย ให้เรายาด้วยก่อนเจ้ายาเอง นะครับผม เราไม่อ่อนนะ มันเปียกหมด นี่เป็นรองพื้นนะครับผมขึ้นแล้วบัดนี้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ของน้ำของคนไทยของทาง
ของที่ถ่ายทั้งปีทั้งทาง
ของทาง
ซัมบยา
ของวิธีไหม
แม่นของที่ทีน่ะ
ทาง
แม่นนั่นแหละห้องนั้นแหละ คือบ่สัญญาบ่
มันยาอยู่แต่มันเปล่า
ยาแน่บ่แน่เนาะแล้วเขาถูดุดนะ มื้ออื่นไปยาทิมไว้บัดยามมื้อแลงจะไปทำความสะอาดเด้อ ให้มันแห้งก่อน เพราะมันมาขั้นแห้งแล้วทำความสะอาดก่อนนะ
มันน้ำมันทำที่ไปมันก็ไหล
แม่นแล้วถูรุดตัวนี้
มันก็เลยถูไปนำกันที่
ถูกต้อง เราจะไปเก็บไป นะครับ
มันบ่จบเลย เอามาล่องก็ซ้ำ
ซ้ำอื่นจะไม่ยาเก็บงานเลยเหลือแต่ยาแนวละ
มันเขาอยู่หันมันก็แห้งนะ
สีจริงหรือสียาแนวนี่
สีรอบพื้น
นี่มันคือขาวเลยนี่
เอามันก็ขาวเลยมันแห้ง
มันคือคล้ายสีจริงเลย
แล้วพื้น
เมียนมาเนาะ
แห้ง
แปลว่าสีจริงนี่ นี่ เอาสีจริงมาท่าเนาะพวกอย่างเนาะ
หนาดิ
จะเอาสีอะไรมาให้ล่ะ
เจ้าได้ถังใหญ่ไหม
ถังใหญ่
เออนั่นเดี๋ยวลองพื้น คือกินขึ้นดีฮะ มันขึ้นดีแล้ว
คือดีด้วยอยู่ที่คนทาด้วย
ปวดแมนหมูดิ
อ๋อมือ
แล้วคนยาแนวล่ะ
ระดับมืออาชีพเนี่ย
ยาแนวมือใช่ไหมยาแนว
ช่างท้องแตก
<laughs> นะครับ
ช่างท้องแตกนี่
มันต้องหัวมันน้ำสร้างครับพี่น้อง เก็บขอบนะครับผม เก็บขอบ ไล่เก็บขอบ หลอดไฟบอกปลั๊กไฟมาตัวนี้ มันใส่ได้ยินมาหลอดเนี่ย
ใช้ได้อยู่ด้วย
นะครับ
เขาจะใส่หลอด
ก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้ยังเห็นไรเราเห็นร่องพื้นแล้วว่าหมดนี่ หมดแล้วแล้วติ ไหนไปไงเต็มดีวะวัดเนี่ยสูตรไฟเต็มดีวะสูตรไฟ เต็มดีวะ
ว้ายใส่สูตรมันก็
<laughs> อยู่ในหั่นน่ะเต็มเลยนั่นเดี๋ยวกิ่งอ่ะแล้วคือแล้วลงเต็มเลยเห็นไหม เขาจะสมน้ำไหลสมน้ำพอดีพอดีจะมาเพี้ยน ขึ้นไปขึ้นลงอิ่มมันล่องไม้วันนี้ แก้ว นะพี่น้องโอเคครับพี่น้องครับมากวนสร้างเมืองสร้างครับพี่น้อง <laughs> พบ
มันกวนกูไรแล้วมันไม่ได้เอาฝาก
พอกันมืออื่นนะครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ้งวันนี้ก็จะเตรียมงานช่วยกันเดี๋ยวจะออกไปโกดังนะครับผมคลิปนี้ท่านเพื่อนขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะสุดท้ายเดี๋ยวเขากล่าวเข้ามาโชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีครับสักก็บ๊ายบายหน่อยเด้อให้บาย FC หน่อยเด้อ
บายบาย
สดจุ๊บด้วย
ไหวแล้ว